เช็คก่อนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง เงินเข้า ยี่สิบ กรกฎาคม เด็ก คนแก่ คนพิการ ไม่ได้เงินทุกคน สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีเรื่องด่วนมาแจ้งสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบาง วันนี้จะเป็นวันโอนเงินเข้าบัญชี สามพัน บาทแล้วนะครับ แต่ในกลุ่มเปราะบางทั้ง สาม กลุ่ม จะมีบางคนเท่านั้นที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็ก คนแก่ คนพิการ ที่เคยได้เงินจากเราไม่ทิ้งกัน เยียวยาเกษตรกร เงินสงเคราะห์บุตร จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ ภายหลังจากที่นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ระบุเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง โดยระบุว่ามาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจากผลกระทบที่เกิดจากโควิด สิบเก้า รายละ สามพัน บาท ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้ง สาม กลุ่มคือ เด็ก คนแก่ และคนพิการ รวมทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แฟนเพจถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ โดยมีรายละเอียดดังนี้ เด็กที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ หกร้อย บาทจากประกันสังคม จะไม่ได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้ คนแก่คนพิการที่เคยได้รับเงินเยียวยาจากเราไม่ทิ้งกัน หรือเงินเยียวยาเกษตรกร ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้เช่นกันนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าวันที่ได้รับเงินคือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจริงหรือไม่ คำตอบคือคนที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ คือคนที่ได้รับเงินเยียวยาผ่านบัญชีธนาคารอยู่แล้ว ซึ่งจะเป็นการโอนรวดเดียวครั้งเดียว สามพัน บาท เป็นการรวบยอดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคมเดือนละ หนึ่งพัน รวมแล้วคือ สามพัน บาท ส่วนคนที่รับเงินเยียวยาเป็นเงินสด จะต้องรอรับเงินกับเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นในภายหลังนะครับ ขอขอบคุณกระปุก ดอทคอม กระทรวงการคลัง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ขอแสดงความยินดีสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่รอคอยกันมานานสำหรับเงินเยียวยา สามพัน บาท ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่จะโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับพี่น้องกลุ่มเปราะบางแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการโอน สามพัน บาทรวดเดียวในวันนี้ ส่วนคนที่รับเงินสดจะต้องรอรับจากเจ้าหน้าที่ขององค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งจะได้รับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ